What's up? What's up? ว่าไง What's up? ว่าไง ตาแมวมีขี้ตาด้วยนะ เป็นคำทักทายนะคะ ใช้กับเพื่อนหรือคนที่สนิทกันค่ะ What's up? คำต่อมาที่ใช้บ่อยๆ Really? Really? จริงดิ Really? Yummy. Yummy คำนี้ก็ได้ยินบ่อยๆ ค่ะ แปลว่าอร่อย Yummy. Yum. I'm hungry. I'm hungry. หิวอ่ะ ฉันหิวอ่ะ I'm hungry. หิว หิวจังเลย I'm hungry. I'm sleepy.